สวัสดีครับ <coughs> อ่า ผมก็จะนำเสนอพระสมเด็จนะครับเนี่ย นะครับสององค์นะครับ ที่ผมตีว่าเป็นของ ที่ผมตีว่าเป็นของสมเด็จ พระพุทธโฆษาจารย์เจริญ นะครับเนี่ย ผมมาเทียบเคียงกับ องค์ที่ฝั่งพลอยนี่นะ นะครับ อันนี้จะมีความเก่ากว่าองค์นี้นะครับจะมีความเก่ากว่าเนี่ยองค์นี้จะมีความเก่ากว่า นะครับ นี่ นี่ผมตีเป็นของเจ้าคุณเจริญแจกในยุคสงครามโลก นะครับ แจกในยุคสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง แกะบล็อกไม่ทันเลยต้องถอดพิมพ์ แต่อันนี้นะครับ เนื้อหาความเก่านะครับอันนี้จะเก่ากว่านี้ ท่านเจ้าคุณเจริญก็เป็นเจ้าวาดตั้งแต่สองสี่สามเจ็ดถึงสองสี่เจ็ดศูนย์นะครับผมตีว่า สองสี่ ห้าศูนย์หกศูนย์เนี่ยห้าศูนย์นะครับองค์นี้จัดสร้างมาก่อน ผมตีเป็นของเจ้าคุณเจริญดีกว่านะ เนี่ยเมื่อคืนผมทำร่วงเนี่ยเนื้อเป็นองค์เดียวกันเลย นะครับ เป็นอันเดียวกัน เหมือนชามสังกะโลกที่แตกนะครับเนี่ยจะเป็นเนื้อแบบชามสังกะโลกเคยเห็นไหม นะครับ แตกแล้วจะเนื้อจะเป็นก้อนเดียวกันอะไม่มีเป็นขุยนะครับ เนี่ยทำร่วงมือรู้เสียดายนะครับ แต่ก็ดีครับได้เห็น เนื้อแท้ด้านในนี่นะ เหมือนชามสังกะโลกอะที่แตกอะถ้าท่านเคยเห็นนะ แข็งแกร่งนะครับ ผมตีนะ ตีให้เป็นเจ้าของคุณเจ้าคุณเจริญเหมือนกันนะนี่ นะครับ นะครับเนี่ย ตีเป็นของเจ้าคุณเจริญนะครับ นี่สร้างแจกยุคสงครามโลกนะนี่ ครั้งที่หนึ่ง อันนี้ ผมเชื่อว่าเป็นเจ้าของคุณเจ้าคุณ